เจ็ด ชมบุญทรราช ตรงกับช่วงพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แปด ชาติวิปโยค ตรงกับช่วงพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เก้า โรคพราย ตรงกับช่วงพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง สิบ หายกังวล ตรงกับช่วงพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบสอง หลังจากที่เจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีได้มรณภาพลง เมื่อวันเสาร์แรมสองค่ำเดือนแปด ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบห้า ตอนเที่ยงคืน เช้าวันรุ่งขึ้น นายอาญาราชศิษย์ก้นกุฏิของเจ้าประคุณสมเด็จ เข้าไปเก็บกวาดในกุฏิของท่าน ขณะทำความสะอาดกุฏิ นายอาญาราชได้พบเศษกระดาษชิ้นหนึ่ง ซุกอยู่ใต้เสื่อ เป็นลายมือของเจ้าประคุณสมเด็จ เขียนสั้นๆโดยสังเขป เป็นคำทำนายชะตาเมือง มีความว่า มหาการ ผ่านยักษ์ รักมิตร สนิทธรรม จำแขนขาด ราชจน ชนร้องทุกข์ ยุคทมิฬ ถิ่นกาขาว ชาววิไล ชาวศรีวิไล หมายถึงยุคที่สิบ หรือรัชกาลที่สิบ ซึ่งยังมาไม่ถึง มีผู้ตีความกันต่างๆนานา เมื่อดูจากความหมายแล้ว คำนี้มาจากภาษาอังกฤษ หมายถึงความเจริญรุ่งเรือง สงบสุขร่มเย็น ดังนั้นก็เป็นอันเชื่อขนมกินกันได้เลยว่า ในรัชสมัยต่อไป ประเทศไทยอันเป็นที่รักยิ่งของเรา จะต้องเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า มั่นคงในทุกด้าน ทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม การเมือง ประชาชนจะอยู่ร่วมกันด้วยความร่มเย็นเป็นสุข น่าชื่นตาบานกันทุกถ้วนหน้า จริงเท็จประการใด กาลเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ ครั้นถึงพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านบรรยายถึงคำพยากรณ์นี้ว่า ทีนี้มารัชกาลที่เก้า ท่านบอกว่าถิ่นกาขาว เราก็ดูสิ ฝรั่งเต็มบ้านเต็มเมือง อะไรอะไรก็เป็นเรื่องของฝรั่งไปหมด แถมคนไทยก็กลายเป็นฝรั่งขี้นกไปด้วย ความจริงเรื่องของฝรั่งนี่ ถ้าเราจะลอกแบบเขาก็เอามาทั้งดีทั้งชั่ว ที่ดีก็มีอยู่อย่างหนึ่ง คือถึงเวลาวันอาทิตย์ที เขาตีระฆังฝรั่งต้องไปโบสถ์ แต่ว่าเราไม่เอาสิ วันพระของเราตีระฆังแตกไปหลายแสนลูกแล้ว ไม่มีใครไปวัดกัน ไม่อยากไป แต่ไอ้ของเลวๆจากฝรั่งอยากเอามาใช้กัน อะไรๆก็ฝรั่งจ๋าไปหมด ในเรื่องคำพยากรณ์นี้มีอยู่ตอนหนึ่ง หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านบรรยายว่า เมื่อท่านอ่านคำพยากรณ์ทั้งสิบรัชกาลที่ว่า พระพุทธโฆษาจารย์หรือใหญ่ทำนายแล้ว ได้กราบเรียนถามหลวงพ่อปานว่า กรุงเทพมหานครนี้จะมีพระมหากษัตริย์เพียงสิบพระองค์เท่านั้นหรือขอรับ ท่านก็ตอบว่า กรุงเทพพระมหานครไม่ได้มีพระมหากษัตริย์แต่เพียงสิบพระองค์ จะมีพระมหากษัตริย์ต่อไปคู่กับประเทศไทยจนกว่าโลกจะสลายตัว แต่ที่ไม่ได้พยากรณ์ไว้ ดูรัชกาลที่สิบท่านบอกว่า ชาววิไลเป็นอันว่าสุขสบายด้วยประการทั้งปวง การพยากรณ์นั้นถ้าเป็นปกติไม่มีใครเขาพยากรณ์ แล้วหลวงพ่อปานยังพูดต่อไปว่า ไม่ใช่มีแต่รัชกาลที่สิบ ต่อไปจะมีเรื่อยๆ พระมหากษัตริย์ในประเทศไทย แล้วชาวโลกทั้งหลายทั้งหมดก็จะกลับปฏิวัติจากระบบประชาธิปไตย หรือระบบประธานาธิบดีทั้งหลาย กลับมาเป็นกษัตริย์อย่างเดิม เรียกว่ากลับมามีกษัตริย์อย่างเดิม สำหรับที่ท่านว่าหลวงพ่อปานกล่าวในตอนหลังนี้สะกิดใจให้เห็นประหลาดอยู่ เพราะหลวงพ่อท่านพูดเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด ถึงบัดนี้ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นเวลา สามสิบหก ปีมาแล้ว เมื่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด ลัทธิการปกครองแบบคอมมิวนิสต์อย่างเฟื่องฟูอยู่ วันเวลาผ่านมา สามสิบเอ็ด ปี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราทรงครองราชย์ครบ หกสิบ ปี วันเฉลิมฉลองที่เพิ่งผ่านมา มีพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศ์ผู้แทนพระองค์เสด็จมาทรงร่วมงานทั้งโลก ทุกพระราชวงศ์ล้วนเป็นที่รักเคารพและนิยมยินดีแห่งประชาชนในประเทศนั้นๆ ถึงแม้ประเทศที่เคยมีพระมหากษัตริย์และเคยเป็นผู้นำคอมมิวนิสต์ของโลกอย่างรัสเซีย ก็ยังหวนกลับไปค้นหาพระศพพระเจ้าซาร์ กษัตริย์พระองค์สุดท้ายที่ถูกพวกบอลเชวิกปลงพระชนม์ เชิญกลับมาบรรจุณโบสถ์ที่บรรจุพระศพกษัตริย์ และอีกหลายประเทศกลับมามีกษัตริย์อย่างเดิม เช่นประเทศกัมพูชา จากคำพยากรณ์ของพระพุทธโฆษาจารย์ก็ดี คำบอกเล่าของพระเถระผู้ได้ฌานสมาบัติก็ดี และจากพระพุทธทำนายก็ดี เป็นหลักชี้ชัดให้เรามั่นใจได้ว่า เมืองไทยเรานี้จะต้องเป็นปึกแผ่นมั่นคงตลอดไป ไม่ตกเป็นทาสของใครๆ พวกนอกศาสนาจะไม่สามารถย่ำยีเมืองไทยได้ แต่ข้อสำคัญนั้น เราทุกคนอย่าประมาท ต้องรักกัน สามัคคีกันไว้ ไม่แตกแยกกัน และไม่ลุ่มหลงไปกับคำยุแหย่ของบุคคลผู้มุ่งร้ายต่อชาติบ้านเมือง ดวงทหารคู่กับดวงเมือง ขอให้ทหารทุกคนจงสำนึกตนเองว่า เราต้องมีความสามัคคี เด็ดเดี่ยว ไม่ประมาท กล้าหาญ และพร้อมที่จะยอมตายเพื่อชาติบ้านเมือง และพระบวรพุทธศาสนาเมื่อถึงคราวจำเป็น เพราะบ้านเมืองจะอยู่รอดปลอดภัยก็เพราะทหารเท่านั้น ทั้งนี้เนื่องจากพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง เมื่อพระองค์จะเริ่มสร้างเมืองหลวงใหม่ ได้ทรงผูกดวงเมืองและวางลัคนาดวงเมืองไว้ให้คู่กับดวงทหาร โดยให้ทหารเป็นผู้ปกป้องคุ้มครองบ้านเมือง บ้านเมืองจึงจะอยู่รอด ที่พูดนี้มิใช่จะมายุยงให้ท่านทั้งหลายกระด้างกระเดื่อง ทำการปฏิวัติรัฐประหาร ยึดอำนาจจากใครๆ เพียงแต่ขอให้เราทุกคนช่วยกันควบคุมสถานการณ์ไว้ ให้บ้านเมืองสงบสุข เท่านี้ก็ได้ชื่อว่าทหารควบคุมรักษาเมืองแล้ว